ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอ Gardener TV นะ วันนี้จะพามาสอนสร้าง เสามังกรนะครับ จัดกันเลย นี่ ตรงนี้ครับบริเวณศาลเจ้านะฮะจัดเลย นะครับเสาเนี่ยจะมีความสูงทั้งหมดสี่สิบแปดบล็อกนะฮะ วางไปห้าสิบเลยก็ได้นะครับหกสิบบล็อกก็ได้ห้าสิบบล็อกก็ได้ วางหนึ่งร้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ วันนี้ผมจะใช้สักสี่สิบแปดแล้วกันนะฮะสี่แปด สี่สิบแปดนะฮะนะครับห้าสิบก็ได้แล้วแต่ จะเป็นบล็อกคอนกรีตสีแดงแบบนี้ เสาจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านะครับ เสาก็จะมีหลายแบบจะเป็นเสาต้นเดียวแบบนี้ไปเลย แบบนี้ก็มีอีกแบบหนึ่ง นี่แบบนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่แบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะแบบนี้ก็อีกแบบหนึ่ง นี่นะครับมันก็จะต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่การเลือกสรรนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวางเลยแล้วกันนะครับขึ้นไป นะครับทั้งหมดสี่สิบแปดบล็อกนะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้สี่สิบแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะนะครับประมาณนี้แหละนะครับห้าสิบเลยก็ได้นะครับ เผื่อๆไว้ อ่านะครับแบบนี้ อ่านะครับเราจะได้เสาแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลย อ่านะครับขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนของส่วนหางมังกรนะครับมาดูกันเลย นะครับ วางประมาณนักสี่บล็อกนะครับอันนี้คือวางใช้ในการวัดเฉยๆนะครับ แบบนี้ อ่านะครับเดี๋ยวผมต้องเอารั้วมาก่อนนะฮะ เป็นรั้วสีฟ้าๆหน่อย อ่ะนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับให้วางบล็อกสีนี้เลยนะครับ เห็นสีนี้ไหมฮะ วางเฉียงขึ้นไปตรงนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งบล็อกที่ห้านะครับจากพื้นล่าง เฉียงแบบนี้ นะครับแล้วก็วางนะครับสแลบสอดไป ตามด้วยบันไดนะครับแบบนี้เป็นหินทรายแหละ นะครับ ต่อไปส่วนหางใช่ไหมนะครับดูนะครับ ปึ๊บ ซ้าย ขวา แบบนี้ แล้วก็ขึ้น ลงแบบนี้นะครับ ต่อมาข้างหน้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่ง แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำแบบนี้นะฮะดูนะครับ เฉียงนะครับนี่คือส่วนตัวของมังกรละ อ่ะนะครับจะเป็นส่วนลำตัวนะครับให้เฉียงแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่แบบนี้ นะครับพันไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับเฉียงขึ้นไปแล้วก็พันไปอย่างเงี้ย เราจะพันเป็นสักสิบรอบอะไรก็ได้นะครับแต่คือเสาเราต้องสูงด้วยนะครับ อันนี้เราพันตามนี้เลยครับขนาดของเสาเราเลย เนี่ยมันก็จะพันไปอย่างเงี้ย อ่านะครับ อ่านะครับอันนี้ผมจะพันมาสักสามสี่ห้ารอบแล้วกัน นะครับ อ่าดูดีด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ผมพันไปกี่รอบแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ไปหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้ อ่ะอย่างนี้ผมสมมติว่าผมพันแบบพอใจแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หรือจะเอาขึ้นอีก นะครับแล้วแต่นะครับ ทีเนี้ยพอเราถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะทำเป็นในส่วนของหัวมังกรอ่านะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมแบบคิดว่ายากเกินไปเรามาทำในส่วนตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับนั่นก็คือส่วนตรงนี้ นี่นะครับ วางแบบนี้นะครับสแลบสอดด้านล่างก่อนนะครับทำให้งานจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ผมว่าทำอันนี้ก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำส่วนของมังกรเป็นขั้นตอนแบบท้ายๆแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยพวก อะไรบล็อกตกแต่งอีกนะครับ อ่านะครับจะวางสแลบสอดด้านล่างไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นบล็อกบันไดนะครับเราจะวางแบบนี้ อันนี้หันด้านนี้ใช่ไหมก็ไปอย่างนี้ครับปึ๊บหันอย่างนี้ หันเข้าครับแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ หันเข้าอย่างนี้ ปึ๊บหันเข้าอย่างนี้ ปึ๊บหันเข้าอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเบอร์บางคนไม่ถนัดนะครับใช้เป็นรั้วหินก็ได้นะรั้วหินทรายนะครับแบบนี้วางลงไป ได้เหมือนกัน อ่าวางไปเลยครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมอ่าก็วางไปอย่างนี้ ผมเฉียงขึ้นอีกไปเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน เนี่ยมันก็พันได้ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันสามารถแบบว่าเราเนี่ยจะทำแบบสูงขึ้นไปแล้วก็พันพันพันอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับแล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะครับในส่วนตรงเนี้ยแล้วแต่ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับเราก็จะทำการวางนะครับ ในส่วนของ นี่ครับ เป็นส่วนแบบเป็นขาแล้วกันนะผมเรียกอย่างนี้นะฮะ ซ้ายขวาครับ ตำแหน่งนี้เลยครับ หรือจะเอาตำแหน่งไหนก็ได้นะครับนี่ผมจะเอาตรงนี้ นะครับผมก็จะทำการวางนะครับ แบบนี้ครับนี่ปีกซ้ายขวาแบบนี้ ต่อมาครับ วางบันไดแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแค่นี้เองนะครับ อ่าแล้วก็ห้อยแบบนี้ก็ได้ ใส่แท่งเอ็นเข้าไป อ่านะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ นี่ขึ้นมาเลยครับ มาตรงส่วนหัวนะครับท่านจะพันไปตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้บอกแล้วนะฮะ ต่อมานะครับส่วนหัวใช่ไหมเราจะทำแบบนี้นะฮะ คือตรงนี้ท่านผู้ชมจะไปสุดตรงไหนก็ได้นะเนี่ยแล้วก็ทำส่วนหัวยื่นออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะฮะและความต้องการที่เราจะสร้างนะฮะ มานะครับ ยื่นออกมานะครับแบบนี้ ตามด้วยนะครับสแลบ แล้วก็บันไดแบบนี้ ใจเย็น นี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับวางกลับหัวครับ บันไดกลับหัวนะครับแบบนี้ แล้วก็บล็อกสีนี้ครับสีฟ้านี่อ่านะครับแบบนี้ครับ แล้วก็บันไดครับ อ่าบันไดนะครับ ต่อมา บล็อกครับ บล็อกเนี่ยเราจะวางในส่วนของ ดูดีๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ นะครับต่อมาขึ้นอีก แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ นะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อมาครับ สแลบ สอดใต้ล่างเลย อ่านะครับทีนี้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมผมต้องขอทุบออกแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเติมตรงนี้เอา ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ทำบันไดแบบนี้นะครับ อ่าเติมเข้าไป นี่นะครับบันไดเติมเข้าไปตรงนี้นะครับนี่บันไดแบบนี้เลยนะครับยืดออกมา นี่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นบล็อกแบบนี้ครับ อ่านะครับ แล้วก็สอดด้วยสแลบเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ทำเป็นขาแบบเหมือนเดิมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็ตามด้วยเลยครับโคมไฟ โคมไฟเสร็จแล้วอะไรต่อทั้งเอ็น อ่านะครับประมาณนี้นะครับวันนี้จะออกแนวมุ้งมิ้งหน่อยครับเพราะว่าตามสเกลนะฮะวันนี้ ไม่ต้องตกใจกันนะฮะ อ่าขั้นตอนมานะครับทำปากให้กับเขานะฮะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นบล็อกปกติไปสแลบสองอันก็ได้นะครับก็เป็นบล็อกแล้ว จะเป็นปากแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับได้หลายแบบนี่ขอแบบนี้แล้วกัน ตรงนี้ใส่ตาให้กับเขา อืมนะครับเริ่มมุ้งมิ้งแล้วนะฮะ ทีนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับเราจะใส่เป็นเหมือนเป็นหงอนอะไรเงี้ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราก็เติมไปเลยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ กลับหัว อยู่ข้างหลังอันนี้อ่านะครับ แล้วก็ปกติหันไปทางนู้นนะครับมาถึงบันได แล้วก็แบบนี้ อ่านะครับ แล้วก็หันมานี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ตรงนี้จะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นี่จะใส่แบบนี้ก็ได้เลยครับ นี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะใส่ไงก็ได้เลย อ่าอะไรครับเนี่ยแล้วแต่เลย ออกแนวแบบมุ้งมิ้งหน่อยวันนี้ อ่านะครับ มีความแบบมุ้งมิ้งนะฮะ มันก็จะออกแบบนี้แหละนะฮะ เพราะเราทำแบบมินิแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ต่อมาสีทองนะครับ จะวางอยู่บนนี้นะฮะ ประดับประดับนะฮะ นี่ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ เป็นสีแบบ ใช้เป็นมรกตก็ได้นะ นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้สเกลก็ประมาณนี้นะนะครับ ถ้าทำสเกลนี้ผมว่าน่าจะ โอ้โห ใหญ่มากอะเสาคือใหญ่ๆนะฮะ แบบเนี้ย อ่า นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ พอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวว่าทำเสาใหญ่ก็บอกว่า อ้าว ใหญ่กว่าศาลเจ้าอีกนะฮะ เวลาสร้างนะครับ ผมก็เลยเอาสเกลนี้แล้วกันนะครับ จะได้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ดูแบบมินิดีนะครับ เนี่ย มุ้งมิ้งดีนะฮะนี่เสาข้างล่างเราจะประดับอะไรก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ หาบล็อกอะไรมาเสริมก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนมีบล็อกอะไรแบบน่าจะวางลงไปไหมมีบล็อกอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยนะครับ แล้วแต่เราเลย จะเป็นสีทองก็ได้เนี่ยนะครับ แล้วแต่เราอะอ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงส่วนหางเราก็เติมเข้าไปได้ เนี่ยประดับนะครับ อ่ะต่อมาเนาะนะครับนะผมเติมเข้าไปนะนะครับ แล้วแต่เลย ต่อมานะครับ ให้วางโคมไฟแบบนี้นะครับนะครับ วางอ้อมขึ้นไปเลยนี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับแหมดูมินิดิ จริงๆตรงนี้มันเปลี่ยนได้หมดนะครับเนี่ยอืมนะใครไม่ชอบอ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมนี่เอ้ยแบบนี้แบบนี้อ่านะครับ ได้หลายแบบนะครับอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาในส่วนด้านบน ทำแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ แบบนี้ ได้ไหมนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับเสา หรือจะเอาอีกแบบนึงนะครับทำได้หลายแบบอยู่ นะครับ นี่เติมเข้าไปอย่างนี้ อ่านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับด้านบน นะครับจากนั้นวางนะครับโคมไฟทะเลนะฮะ อ่านะครับจากโคมไฟทะเลนะครับแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ที่ภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้นะ นี่ครับ นี่ครับสองบล็อกนะฮะวางสองบล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับวางสองบล็อกแบบนี้ ต่อมานะครับวางแบบนี้ครับ หนึ่ง ปึ๊บ นี่แถวนี้แล้วก็ปึ๊บ ลากครับปึ๊บ อ่าโอเคปึ๊บ ทีนี้นะครับบล็อกด้านบนนะครับเราจะใช้เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกสีฟ้าๆหน่อย ทำครามได้ไหม นี่นะครับสีฟ้าแบบคำครามนะครับ แบบนี้ แล้วเราจะมาดูด้านล่างกันนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ผมจะทำแบบนี้ ให้ท่านขุดหลุมลงไปด้านล่างนะครับอยู่ใต้เสาแบบนี้ บางคนก็รู้แล้วฮะว่าทำอะไรนะฮะ นะครับให้อยู่จุดกึ่งกลางแบบนี้นะครับเสาจะกลวงแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเพชรก็ได้นะด้านล่างนะครับ ต่อมาวางไปฮะ นี่นะครับ สุดยอดนะฮะ ต่อมาครับเราก็อุดไปเลย วางให้ตรงกันกับตรงกลางนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มีสีฟ้าด้วยนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะอันนี้หลายคนก็น่าจะทราบดีอยู่ นี่ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ นี่ครับ อ่าสุดยอด นะครับ ประมาณนี้ นะครับโอเค ทีนี้ผมจะปรับเป็นม้วนเงาแล้วกันนะครับรับชมความอลังการงานสร้างนะครับ นี่ก็คือ นะครับเป็นเสามังกรนะฮะฉบับแบบนี้หน่อย อ่านะครับจะประมาณนี้แหละนะครับ ในส่วนของเสาเนี่ยเราสามารถใส่สีสลับไปอีกก็ได้นะครับก็คือน่าจะนานเนี่ยคลิปนี้เราสามารถใส่สีสลับเข้าไปได้เนี่ยนะครับเนี่ยตามจุดต่างๆนะครับเนี่ยวางสีแดงสลับไปสลับมานะครับอ่ะนะครับงั้นผมก็ต้องขอปรับเลยกันว้าวนะครับสวยสดงดงามอลังการสุดไปเลยนะครับนี่ก็คือครับเป็นเสามังกรนะครับนี่ก็เป็นมังกรที่กำลังพันเสาอยู่นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เลยครับมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งมากๆนะฮะแบบนี้นะครับดูสังเกตจากหน้าตานะฮะอันนี้เราก็สามารถเติมเข้าไปได้นะเต็มที่เลยไหมเอาแท่งเอ็นดีกว่าไหมนี่นะครับเติมเข้าไปนี่เติมเข้าไปนี่มีความมุ้งมิ้งดีนะครับแบบนี้เปลี่ยนสีได้นะครับเนี่ยสีตรงนี้นะครับอันนี้คือผมเลือกมามันดูมีความเป็นเกรดเดียนะครับก็สามารถไปปรับใช้กับนี่การสอนสร้างพญานาคได้นะครับเป็นพญานาคที่แบบอลังการมากนะครับสามารถไปลองเปลี่ยนดูได้นะครับแนะนำเลยนะครับบล็อกนี้อ่ะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับบางคนตกใจทำไมสอนสร้างไปแล้วทำไมเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือต้นแบบนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะฮะนี่คือต้นแบบนะครับที่สอนสร้างจริงอยู่อีกน่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม